สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะสามกษัตริย์และสองกษัตริย์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ เรามารับชมมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ มีดสองกษัตริย์นะคะนี้ตรงนี้เป็นนาคตรงนี้เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล่มเล็กๆกระทัดรัดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีเสน่ห์มีความสวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสำหรับพกพาใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนนะ นะคะ สะดวกสบายและอธิษฐานจิตท่านนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะใบมีดก็สวยนะคะ ใบมีดนี่สวยงามมากๆนะคะ โพเต็มใบนั่นเองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ร่องเลือดก็ลึกนะคะนี่ค่ะลายสวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่างสอนนะคะ จะมีช่างประจำตัวของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ ช่าง ช่างสอนช่างฉิมเป็นพี่น้องกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ฝีมือจะปานีตอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้เครื่องทำนะคะตรงนี้เป็นเงินนี่ตรงนี้เป็นนาคนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆแล้วงานละเอียดมากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะเล็กๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะเอาใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋าตังใส่กระเป๋าตะพายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้เล่มนี้ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สี่นิ้วกว่านะคะ เฉพาะใบมีดก็สองนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะงาก็จะเป็นงาเก่างาแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนาคแล้วก็เงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะตรงแหม่นี่เงินนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งาก็เป็นงาเก่างาแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะนี่ค่ะงาช้างงาช้างที่เก่าแก่มากๆยุคต้นๆก็ว่าได้นะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยเรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโพเต็มใบเสมาใบโพนั่นเองนะคะ ใบมีดค่ะ ค่ะ อันนี้มีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆใบมีดนะคะ ค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ งาทั้งในก็จะแห้งแกร่งเลยนะคะ นี่ค่ะยุบต้นๆก็ว่าได้นะคะเฉพาะงานี้นะคะนี่ค่ะ งาเก่างาแก่ก็จะแตกร้าวแบบนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะ งาเก่างาแก่นะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะอันนี้เรามารับชมมีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะอันนี้มีดสามกษัตริย์สองกษัตริย์ผ่านไปแล้วนะคะ เอ่อสี่นิ้วครึ่งกว่าเฉพาะใบมีดสองนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดสองนิ้วครึ่งนะคะ มีดเล่มนี้เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะด้ามงาฝักงาสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะท่านใดมองหาอยู่นะคะสำหรับพกพาบางท่านก็อาจจะไม่ชอบมีดสาลิกานี้มีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็จะเป็นมีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นมีดสาลิกาเล็กๆนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านชายอาจจะชอบมีดปากกานะคะอยากพกพาหรือว่า ใส่กระเป๋านะคะทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนเนาะนี่ค่ะงาก็จะเป็นงาเก่างาแก่ที่แตกร้าวแตกระแหงอย่างนี้นะคะเป็นงาเก่างาแก่นะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะนาคเงินทองนะคะทุกท่านนี่ค่ะนาคเงินทองนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านนี่ค่ะ งาทั้งในก็จะแห้งแกร่งนะคะทุกท่านค่ะ เสมาใบโพนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยใบมีดก็จะขาวนะคะทุกท่านแต่ตรงนี้ก็ รอย รอยเลือดร่องเลือดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะปิดสนิทเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะทักทายโทรมาหาน้ำได้เลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้มีเสน่ห์มากๆมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะนะคะ ทักทายแอดไลน์น้ำมาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ